สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาพูดเกี่ยวกับอาการปวดข้อนะคะ มีหลายๆคนที่ปวดข้อแล้วก็ทักมาถามหมอนะคะว่า เราเป็นโรคอะไร ป้าเป็นโรคอะไรคะหมอป้าจะมีอาการปวดข้อนะคะ ที่ข้อเข่าบางคนก็จะบอกว่าคุณลุงปวดที่ข้อนิ้วมือ พ่อปวดที่ข้อนี้ เป็นโรคอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้หมอก็จะมาพูดเป็น 4 โรคใหญ่ๆนะคะ ที่เกี่ยวกับอาการปวดข้อค่ะ ก็คือโรคข้อเสื่อม รูมาตอยด์ เกาต์ แล้วก็ SLE นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าแต่ละโรคอาการต่างกันอย่างไรนะคะ และเราปวดเข้าข่ายโรคไหนค่ะ สำหรับโรคที่ 1 ก็คือโรคเกาต์นะคะ โรคเกาต์เนี่ยส่วนใหญ่อะเวลาเกิดโรคเกาต์เนี่ยจะเกิดที่ข้อเดียวนะคะ ไม่ค่อยเกิดพร้อมๆกันหลายๆข้อค่ะ และอาการปวดเกาต์ที่เจอบ่อยๆก็จะเป็นข้อนิ้วโป้งเท้านะคะ ข้อเท้าหรือข้อเข่าค่ะ แต่บางคนก็จะมีปวดที่ข้อนิ้วโป้งมือด้วยนะคะ การปวดเกาต์เนี่ยจะมีอาการชัดเจนก็คือจะมีอาการปวดบวมแดงร้อนนะคะ อยู่ดีๆก็ปวดขึ้นมาเองแม้เราไม่ได้ไปกระทบ ไม่ได้กระแทกหรือไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ปวดขึ้นมาได้ค่ะ มีอาการบวมแดงร้อนบริเวณข้อขึ้นมาได้นะคะ โรคที่2นะคะก็คือข้อเสื่อมค่ะ ในข้อเสื่อมนี้นะคะจะเหมือนแบบระยะแรกเนี่ยจะสัมพันธ์กับการใช้งานของเราเลยค่ะ ถ้าเราใช้งานเยอะนะคะ เราก็จะรู้สึกปวดมากหน่อยนะคะ เป็นระยะเริ่มต้น แต่ถ้าระยะกลางเนี่ยมีการสึกกร่อนของกระดูกนะคะ เหมือนกระดูกอ่อนระหว่างกระดูกของเรานะคะ มีการสึกกร่อนแล้วก็จะเกิดอาการบวมหรืออักเสบได้นะคะ มีอาการอักเสบร่วมด้วยเมื่อเวลาเราปวดนะคะ แต่ระยะรุนแรงเนี่ยก็คือมีการสึกกร่อนไปมากแล้วนะคะของกระดูกอ่อน ก็จะทำให้เหมือนแบบว่ามีเหมือนแบบร่างกายสร้างกระดูกตรงนั้นขึ้นมาทดแทน แต่ว่าสร้างผิดตำแหน่งนะคะ ก็จะเกิดเราจะเห็นเหมือนแบบว่ามีกระดูกยื่นออกมาบ้าง มีการโค้งงอของกระดูกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นระยะรุนแรงแล้วนะคะ ก็จะปวดเยอะขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรมองข้ามนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเราก็ต้องรักษาเลยนะคะ ค่ะ ส่วนโรคที่ 3 นะคะก็คือ SLE ค่ะ SLE นะคะ จะเป็นโรคที่เกิดกับหลายอวัยวะหลายระบบของร่างกายนะคะ แต่จะเหมือนเกิดอาการทีละระบบค่ะ ส่วนใหญ่จะมี อาการแสดงที่เหมือนข้อกล้ามเนื้อนะคะทำให้เรามีอาการปวดข้อแล้วก็กล้ามเนื้อค่ะ ที่พบเจอบ่อยๆ ก็จะเป็นข้อไหล่ ข้อนิ้วโป้งนะคะ ข้อเข่า ก็จะเจอได้หลายๆ ข้อแล้วแต่ บุคคลนะคะที่เจอ แต่ว่าเราก็จะเป็นทีละอวัยวะค่ะ แล้วก็ทีละระบบของร่างกาย อาการที่เราเจอก็จะแสดงที่เหมือนระบบกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อนะคะ เป็นอาการนำโรค SLE เนี่ยจะคล้ายกับเหมือนรูมาตอยด์นะคะ ที่มีอาการปวดตามข้อ แต่ SLE นะคะมีความรุนแรงมากเลยค่ะ บางรายถึงกับเสียชีวิตนะคะ ที่ 4 ก็คือรูมาตอยด์นะคะ รูมาตอยด์เนี่ยเราจะพบมากสุดอาการปวดมากสุดก็คือหลังตื่นนอนนะคะ 1-2 ชั่วโมงหลังตื่นเราจะมีอาการปวดเยอะที่สุดนะคะ แต่ว่ามีบางรายก็อาจจะปวดทั้งวันค่ะ รูมาตอยด์เกิดจากการทำลายเนื้อเยื่อนะคะ รอบๆข้อก็คือเหมือนภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ยไปทำลายเนื้อเยื่อรอบๆข้อทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็การปวดขึ้นมานะคะ ปัจจุบันก็มียาหลายๆอย่างที่รักษาโรครูมาตอยด์นะคะ ค่ะสำหรับการรักษาของทั้ง 4 โรคนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่การทานยา แล้วก็การบริหารนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ หรือว่าจะเป็นการที่ทำให้กล้ามเนื้อนะคะ ไม่ถูกทำลายไปมากกว่าเดิมนะคะ และที่เหมือนมีอาการรุนแรงที่สุดก็คือการผ่าตัดค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากทานยาและก็ยังไม่อยากผ่าตัดค่ะ วันนี้หมอมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากการวิจัยของเราเองค่ะ หมอศึกษาวิจัยเก็บข้อมูล ตอนนี้ก็มากกว่า 3 ปีแล้วนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ยูสยามค่ะ สามารถใช้ทานะคะ ทุกๆวันเช้าเย็น เพื่อบำรุงแล้วก็เพื่อดูแลรักษาอาการที่เราเกิดขึ้นค่ะของ4โรคนี้นะคะ ก็จะทำให้เราค่อยๆเบาบรรเทาอาการปวดข้อขึ้นตั้งแต่ระยะแรกๆนะคะ แต่ถ้าใครมีอาการเยอะแล้วก็สามารถใช้ได้อยู่นะคะ ปีใหม่นี้นะคะมาซื้อของฝากคนที่เรารักนะคะ เป็นการดูแลสุขภาพคนที่เรารักค่ะ หมอก็มีโปรโมชั่นให้นะคะ เป็นครีมยูสยามที่ช่วยบรรเทาอาการปวด และมีชาสมุนไพรออร์แกนิกนะคะ ที่ดูแลสุขภาพของคนที่เรารักแบบครบวงจรค่ะ รีบสั่งก่อนที่ของแถมจะหมดนะคะ